สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประธานจำนงครับ
สวัสดีครับดีครับ
ครับ ขณะนี้นะครับเราอยู่กันที่วิสาหกิจกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ตามวิถีพอเพียงนะครับ บ้านบนลานหมู่เจ็ดตำบลแหลมตะโนดนะครับอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับขณะนี้ผมนั่งอยู่กับท่านประธานจำนงนะครับ
ครับ
เป็นประธานกลุ่มนะครับ กับกิจกรรมนะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะวิสาหกิจชุมชนนะครับ ของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบสุราษฎร์ธานีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ตามที่ท่านประธานจำนงนะครับ ได้ได้ได้เข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วก็มีผมนะครับดรสุภมิตรศรีสวัสดิ์เป็นที่ปรึกษานะจากการพูดคุยกันก็พบว่าความต้องการของทางกลุ่มเนี่ยคือต้องการเครื่องอัดเม็ดปุ๋ยนะครับ เพื่อมาทดแทนเครื่องเก่าซึ่งมีการติดขัดแล้วก็ มีการเสียบ่อยครั้งนะครับทำให้ ความสามารถในการผลิตนะครับลดน้อยลงไม่เต็มที่นะครับ ทีนี้พอเราได้เครื่องมาแล้วเราก็ได้มีการทดลองนะครับอยากให้ท่านมาจำนงพูดถึงเครื่องตัวนี้นิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืมเครื่องตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องเก่านะครับ เครื่องเก่ามันติดขัดเนื่องจากว่ามันมีไอ้เทคโนโลยีมันไม่ไม่เป็นทันสมัยเท่าที่ควรนะเพราะมันเพราะ
ตัวนั้นใช้ใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงครับท่านประธาน
ฉะนั้นเราใช้น้ำมันโซล่าเป็นเชื้อเพลิงและใช้เครื่องยนต์ปั่น
อ๋อครับครับ
เครื่องยนต์ในขนาดตั้งสิบสองแรงม้า
ครับ
สิบสองแรงม้าทีนี้น้ำมันก็ต้องใช้เยอะในแต่ละวันนะ
ใช้เยอะครับครับ
ทีนี้การติดขัดมันมีบ่อยครั้ง แต่มาดูเครื่องนี้แล้วการติดขัดจะมีน้อยนะ
ครับ
จะมีน้อยได้ทำงานดูเหมือนว่าของใหม่ๆอย่างนี้จะดีกว่าของเก่าอยู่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 
ครับ ครับก็ตัวนี้นะครับเครื่องจักรก็เป็นเครื่องอัดเม็ดนะครับแต่ว่าขับเคลื่อนด้วยพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าสี่แรงนะครับ
อ่า
ใช้ไฟ ยี่สิบสอง อ่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์คือไฟบ้านปกตินะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยที่ทางผมเสนอให้เป็นเครื่องไฟฟ้าเพราะว่าแนวทางในอนาคตนะครับอาจจะไปประยุกต์ใช้นะครับร่วมกับพลังงานทดแทนนะครับเช่นโซลาร์เซลล์นะครับก็จะทำให้ทางกลุ่มเนี่ยช่วยประหยัดพลังงานไปได้อีกด้วยแล้วก็สามารถดำเนินการได้ได้อย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับท่านประธาน
ครับครับครับ ครับ
ตอนนี้กำลังการผลิตหลังจากทดลองแล้วเนี่ยเราประมาณการได้ประมาณเท่าไหร่นะครับท่านประธาน
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ สี่สี่ร้อยประมาณสี่ร้อยกิโลนี่ได้
ประมาณสี่ร้อยกิโลนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นกำลังความสามารถที่ดีทีเดียวนะครับถ้ามีการเตรียมตัววัสดุดีๆก็อาจจะนะครับเพิ่มไปเป็น
สี่ร้อยกิโล ใช่
ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมเนื่องจากความต่อเนื่องได้นะครับก็จะสามารถช่วยกลุ่มพัฒนาได้อย่างเต็มที่
ใช่ใช่ ครับครับ
นะครับ ก็ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการเข้าร่วมโครงการเนาะนะครับ
ครับอืม
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้ท่านประธานขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสักนิดหนึ่งครับ
ขอขอบคุณอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ที่มาช่วยเหลือศูนย์ส่งเสริม
ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสิบนะครับสุราษฎร์ธานี
ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสิบสุราษฎร์ธานีที่ให้ความอนุเคราะห์
ครับ ครับ
ช่วยเหลือตรงนี้เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง
ครับ
เนื่องมาจากราชดำริเพราะฉะนั้นการที่ท่านให้ความช่วยเหลือตรงนี้ถือว่าช่วยกันสืบสานโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง
ครับ
ให้มีความมั่นคงถาวร ยาวนานเป็นประโยชน์แก่เกษตรกร ในโครงการพระดำริของพระองค์ท่านนะครับ
ครับ ครับผมในฐานะที่ปรึกษานะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการของนะครับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบสุราษฎร์ธานีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานจำนงแล้วก็สมาชิกกลุ่มทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมโครงการและเปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับอย่างไรก็ตามก็หวังว่าเกิด กิจการการดำเนินงานของกลุ่มก็จะนะครับเจริญก้าวหน้าต่อไปแล้วก็นะสุดท้ายก็นะครับขอให้ท่านประธานจำนงแล้วก็กลุ่มนะครับทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในการพัฒนากลุ่มตามเป้าหมายต่อไปนะครับ
ครับครับ
โอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานจำนงครับและขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ